สวัสดีครับสาระพันคลิป คลิปนี้ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ เราพูดถึงกล่อง ซี ดี ไอ นะครับ อของคาวาซากิ บอสนะครับ อถอดถังน้ำมันออกก็จะเห็นกล่องนะครับ ทำไม ก็เพราะว่า part นะครับอะไรแต่ละตัวของคาวานะครับ ด้วยคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมาควบคู่กับราคานะครับ แล้วทีนี้กล่อง ซี ดี ไอ เสียไม่เสียไฟไม่ออกหัวเทียนเนี่ย เพื่อคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เป็นแนวทาง นะครับก็คือจะมีวิธีวัดให้นะครับเมื่อถ้าหากว่าท่านใช้มัลติมิเตอร์เป็น ทั้งจะเป็นแบบเข็มหรือเป็นแบบดิจิตอลก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีตารางเทียบค่าให้นะครับเดี๋ยวค้างตาราง ให้แต่ ชี้เป้าว่า <coughs> กล่องซีดีอยู่ตรงนี้มีสายไฟที่เข้าไปในกล่องถึง สิบสองเส้นนะครับ จับกล่องมัน นอนอยู่ท่านี้นะครับ <coughs> สังเกตแจ็คนะครับ แล้วจดใส่กระดาษนะครับตำแหน่ง นี่นะครับ A B C D จนถึงตัว L นะครับ จด จดเสร็จแล้วก็ทำตารางออกมานะครับ นี่นะครับ A B หงายกล่องขึ้นในในท่านี้นะครับ D C E F G S I J K L นะครับ แล้วก็ทำ ตารางออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะค้าง ตารางไว้เลยนะครับวิธีการวัดก็คือตั้งเล้ง ถ้าเป็นดิจิตอลก็คงไม่ตั้งเล้งนะครับถ้าเป็นแบบเข็มก็ตั้งเล้ง R คูณ หนึ่ง เค นะครับ ควรใช้มัลติมิเตอร์ขนาดเล็กนะครับ เพราะว่าการวัดโอห์มนี่มันมัลติมิเตอร์จะปล่อยไฟออกมาเข้าไปในกล่องนะครับ เพื่อจะหาค่า ความต้านทานต่างๆนะครับ ไม่ใช้มัลติมิเตอร์ใหญ่ไฟมันแรงแล้วกล่องพังนะครับกล่องไม่เสียจะพาเสียไป สมมติว่าเราเช็คสายไฟเช็คอะไรแล้วมันก็ยังไม่มีไฟนะครับ ก่อนที่จะไปออเดอร์กล่องซีดีไอมานี่มันจะ มีค่าใช้จ่ายสูง นะครับก็ลองเช็ค ตาม ข้อมูลนี้นะครับ ก่อนเดี๋ยวค่อยไปซื้อนะครับ เอานะครับ ก็ตีตารางแบบนี้ เดี๋ยวค้างไว้เลยนะครับ R คูณ หนึ่ง เค นะครับ มัลติมิเตอร์มันก็จะมีขั้วนะครับขั้วลบขั้วบวก A B C D E F G S J L อ๋อตัว I ไปไหน A B C D E F G H I ตัว I หาย ตัว I ไม่มีก็เอาตามนี้นะครับ A B C D E F G S J L นะครับเขียนตารางตามนี้วาดตารางตามนี้ขั้วบวกจะจิ้มด้านนี้ขั้วลบจิ้มด้านนี้นะครับสมมติว่า ขั้วบวกจิ้มที่ตัว B อักษร B นะครับ ขั้วลบจิ้มที่ A ค่าที่ออกมาก็อยู่ระหว่าง เจ็ดถึงยี่สิบแปด โอห์ม นะครับแบบนี้นะครับ C กับ A นี่ครับ A เอาถูกขั้วด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีสารกึ่งตัวนำบางตัวที่ไฟไหลย้อนได้ทางเดียวนะครับโอ้โหนี่ตะยะตารางนี้เยอะมากนะครับมาวัดละเอียดเลยเพราะว่า คาดว่ากล่องนี้คงจะราคาหลักพันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มั่นใจในเรื่องของ วงจรว่าไม่มีอะไรบกพร่องนะครับสวิตช์เปิดปิดกุญแจ สวิตช์ดับเครื่องนะครับแบตเตอรี่ ทำทุกวิธีทางแล้วไฟยังไม่ออกหัวเทียนนะครับ หมายความว่าต้องมา ลองวัดดูก่อนซิก่อนที่จะไปออเดอร์มานะครับบางทีอาจจะหาอะไรไม่เจอเลย แม้แต่ร้านอะไรก็ยัง อาจจะไม่มีติด ร้านนะครับ เพราะว่าราคานะครับ นอกจากร้านใหญ่ๆนะครับ อย่างนี้ค่าคือ infinity นะครับ infinity infinity ก็คือ ยังไง เต็มสเกลนะครับใช้มัลติมิเตอร์เข็มดีกว่านะครับ เท่าที่ดูแล้วก็ปรับ range R คูณ หนึ่ง เค ต้องวาดตาราง นะครับ แล้วก็ต้องจด ตำแหน่งของสายไฟที่กล่องนะครับ นี่นะครับ วาดตัวนี้ด้วยนะครับว่าตำแหน่งนี้ K นะตำแหน่งนี้ L นะ A อยู่นี่นะ B อยู่นี่นะ A กับ D ก็จิ้มขั้วบวกตรงนี้หรือขั้วลบตรงนี้ก็ว่าไปนะครับ ตามตารางนะครับ ก็คือต้องวาดรูปสอง สองอย่างเลยเพื่อให้จิ้มให้ถูกขั้วนะครับนี่นะครับกับตารางนะครับ อ้าวผมจะแช่ค่าที่ตารางไว้เลยนะครับ เอ่อ ก็ จะพยายามรวบรวมตอนนี้เอกสารก็ชำรุดนะครับ จะพยายามรวบรวมข้อมูล วงจร ข้อมูลสำคัญสำคัญนะครับ หลายๆรุ่นรวมเล่มใหม่นะครับ เอาแต่วงจรไฟฟ้าแล้วก็ข้อมูลพวกนี้นะครับรวมเล่มใหม่ เพื่อจะ ทำการ แบ่งปัน กับแฟนคลับทั่วประเทศนะครับแต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ท่านใดสนใจ เผอิญดูคลิปนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คิดว่า ไม่เกิน แจ้งข่าวไม่เกินสามเดือนนะครับ เลยจากนั้นก็ไม่ต้องสั่งเข้ามานะครับเพราะว่าการที่จะไปดำเนินการ ร้านถ่ายเอกสารขึ้นเล่มอะไรเนี่ย ผมก็จะได้ไม่ลำบากแต่แต่ถ้าแจ้งความจำนงเข้ามาก่อนทางไลน์นะครับ แอดไลน์ เอส ยู พี เอส ยู พี เอ่อสุภัตราสองห้าหนึ่งสองเข้ามานะครับ สุภัตราสองห้าหนึ่งสองเดี๋ยวผมเขียนก่อน ไอ ดี ไลน์นะครับ แจ้งความจำนงอยากได้นะครับราคาก็พยายามจะทำให้ถูกที่สุด รวมค่าถ่ายค่าทำเอกสารค่าส่งนะครับ อ่านี่นะครับแอดไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ สุภัตราสองห้าหนึ่งสองนะครับ หวังว่า คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากบริษัทคาวาซากิอินเตอร์ไพรส์นะครับขอบคุณแฟนคลับ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามสาระพันคลิป พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ